ครับคลิปนี้ก็จะมา ชวนนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน นะครับขั้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับขั้วเดิมมันจะเป็น อ่าแบบนี้ครับแบบแบบ แบบที่ติดรถยนต์ทั่วไปแต่ขั้วใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ขั้วใหม่มันจะใส่ง่าย นะครับนี่ผมก็ถอดได้ทำการถอดขั้วเก่าออกนะครับนี่ครับหัวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันขึ้นสนิมขึ้นขี้เกลือ นะครับอาการแบบนี้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนขั้วใหม่ นี่ครับขั้วเก่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยจะเปลี่ยนขั้วใหม่เป็น เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับที่กำลังประกอบอยู่ นะครับคือ อาการที่ได้เปลี่ยนนะครับคือ มันขึ้นเกลือนะครับแล้วก็ ตัว รถสตาร์ทไม่ติด นะครับพวกขั้วพวกนี้นะครับเหมือนไฟมันวิ่งไม่สะดวกนะครับเราก็เลย จะลองเปลี่ยนขั้วนะครับแบบนี้ดู นะครับว่ามันมันจะใช้ work หรือเปล่านะครับตัวตัวนี้ก็ ยังไม่ไม่เคยได้ลองใช้นะครับตัวนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ที่ลองใช้เป็นแบบนี้ นะครับแต่ผมมองดูว่ามัน มันใส่แล้วมันล็อกนะครับเหมือนมันล็อกง่ายกว่า นะครับก็เลยจะลอง นะครับใส่ดูนะครับตรงนี้ นี่ครับก็ จะคลายมันจะมีเหมือนน็อตสองตัวนะครับตรงปีกนะครับคลายออกมานะครับคลายออกเพื่อที่จะยัดไอ สายขั้วเข้าไปนะครับส่วนไอตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็น ขั้วลบนะครับคือคือผมได้ทำการประกอบไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้จะมาทำคลิปดูคือตัวนี้นะครับเป็นขั้วบวกนะครับ ลักษณะการถอดแบตเตอรี่นะครับข้อควรระวังก็คือนะครับเวลาเราถอดนะครับให้เราถอดขั้วลบก่อน นะครับตอนประกอบก็คือประกอบขั้วบวกสลับกันอย่างนี้นะครับ นะครับไม่งั้นมันอาจจะเกิดการ spark กันได้นะครับ นี่ครับเราก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกน็อตนะครับ มัน จะ จับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเนาะนะครับ ยัดให้มันพอดีนะครับ ตัวนี้ที่ได้เปลี่ยนนะครับก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับรถสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ไล่ไปไล่มาปรากฏว่าเหมือน เราขยับขั้วนะครับขยับขั้วปุ๊บแล้วมันสตาร์ทติดนะครับที่ปล่อยปุ๊บรวมรวมก็สตาร์ทไม่ติดเลย นะครับเหมือนไฟมันวิ่งไม่สะดวกนะครับก็เลยลองตัดสินใจเปลี่ยนตัวนี้ดู นะครับ แต่คลิปนี้ก็คือเปลี่ยนดูแล้วนะครับเปลี่ยนดูแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ อ่ามาสักพักแล้วนะครับก็ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ดีเลยทีเดียว นะครับก็เลย มาตัดอ่าทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเนาะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนล็อกแบบนี้นะครับสวมก็ง่ายนะครับถอดก็ง่ายนะครับล็อกก็ง่ายนะประมาณนี้ เนี่ยครับมันจะเป็นแบบหนีบๆนะครับ ก็ประคองไอการใส่น็อตตัวนี้นะครับอาจจะใส่ตัวเมียขึ้นบนเหลือตัวผู้อ่า ลงข้างล่างก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับมันไม่มีตัวมันไม่มีแบบผิดหรือถูก นะครับตัวนี้เป็นของ อ่า เอ็ม ห้าพัน นะครับเนาะเป็น ก็รถ เอ็ม ห้าพัน นี่ค่อนข้างจะหลายปีนะครับอ่าเกินสิบปีขึ้นนะครับส่วนใหญ่นะ นะครับอายุรถของ เอ็ม ห้าพัน นะครับ ก็ลองหมุนนะครับพวกนี้ก็พวกแบตเตอรี่พวกนี้นะครับเวลามันขึ้นเกลือขึ้นอะไรเราพยายามอ่าป้ายจระบีป้ายอะไรหน่อยนะครับให้มันอย่าให้มันขึ้นขี้เกลือเนาะ นะครับ ล็อกให้แน่นนะครับเพราะก็ขึ้นด้วยเกลือแล้วก็ระบบไฟนี้บางครั้งเราเช็คไฟมาทุกระบบนะครับ แต่มันวิ่งไม่สะดวกนะครับ ก็ส่งผลกับปัญหาเรื่องระบบไฟเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ล็อกให้แน่นนะครับ ป้องกันการ spark ของไฟนะครับ นะครับ จะดีก็คือเอาตัว อ่าประแจตัวเมียมาล็อกอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ที่ผมก็จะล็อกให้แน่นนะครับ แต่นี้ผมถ่ายทำคลิปเฉยๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูพอคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ล็อกให้แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็ ล็อกนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่นะเขาจะใส่ขั้วบวกก่อนนะครับขั้วลบเราจะเพิ่งใส่นะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้ก็คือข้อดีก็คือเวลาเราล็อกหรือใส่นะครับ มันจะไม่เกิดอ่าการ spark นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ประแจขันนะ เราใช้ขั้วพวกนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ล็อกเลย นะครับ เนี่ยล็อก ล็อกแป๊บนะครับ กดลงไปมันก็จะอยู่แล้วเพื่อน แต่ถ้าบางบางครั้งนะครับขั้วของตัวแบตเตอรี่มัน มันเป็นรอยเยอะๆเนี่ยครับ เราก็ต้องเอาตะไบมาถูออกนะครับ เพราะว่ามันมันจะลงไม่ค่อยสนิท ครับ แต่ถ้ามัน เรียบเนียนนะครับ ปกติขั้วไม่เสียไม่อะไร มันก็จะยัดเข้าไปแล้วก็กดลงง่ายนะครับ ง่ายมาก เวลาเราปลดเราก็จะดึงขึ้นเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ขึ้นขึ้นขึ้นอ่าตัวนี้มันเป็นแบบว่าขั้วมันมันอันนั้นมาแล้วนะครับ มันจะใส่ยากนิดหนึ่งนะฝืน ครับเนี่ยครับถ่ายเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยครับสวยงามนะครับ ป้องกันไฟ spark ได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมใครมีคำถามนะครับ ก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ ยังไงก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ